ขบวนรถ ปูนนะครับขบวน722นะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ อันนี้รถจักร GEA4554 ทำขบวนนะครับ ก็จอดรอเวลาออก อยู่ นานพอสมควรเลยนะครับ ขบวนนี้ก็จะเป็นรถปูนของ บริษัท TPI นะครับ เป็นรถเปล่านะครับ ก็จะไปรับปูนที่สถานีหินลับนะครับ